กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS หรือว่าใครอยากพูดคุยกันนะคะก็โทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมในเรื่องของข้อมูลนะคะวันเดือนปีเกิดรวมไปถึงเวลาเกิดแล้วก็ใครที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่เกิดในช่วงของเที่ยงคืนถึง
ครับ
ตี 5:30ฟ้าสว่างวันอะไรระบุข้อมูลเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันต่อเดี๋ยวเรามาทวนหน่อยดีกว่าวันนี้กลางสัปดาห์นะภาพรวม
จ้ะ
12 ราศีนะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างชาวราศีมังกรวันนี้ระวังเรื่องงานเลยค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจระวังคนที่เขาจะเข้ามาหาแสวงหาแต่ผลประโยชน์นะก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะอย่าลืมสกรีนคนที่เข้ามาก็แล้วกันเนาะแล้วก็ในเรื่องของหัวใจวันนี้ให้ระวังอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดหรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้วันนี้อาจจะ พลิกผันได้นะคะเน้นโทนสีม่วงหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีกุมนะคะวันนี้เรื่องงานอีกหนึ่งราศีนะคะวันนี้เวลาเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆให้อดทนให้มากที่สุดอย่าพยายามปะทะหรือวิ่งเข้าใส่นะวันนี้มีแต่แพ้กับเสียอย่างเดียวส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้นะคะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมสติของตัวเองอย่าปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำมากจนเกินไปเน้นโทนสีบรอนซ์เงินหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีมีนนะคะวันนี้ในเรื่องของหัวใจนะคะวันนี้คนที่อาจจะมีคู่หรือว่าคิดที่จะมีคู่วันนี้โอกาสดีๆความสัมพันธ์ลงตัวนะคะแต่ว่าในเรื่องของการงานวันนี้ให้เน้นความละเอียดทุกขั้นตอนตรวจเช็คให้ดีค่ะเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีม่วง ชาวราศีเมษนะคะวันนี้ในเรื่องของงานอีกหนึ่งราศีดูเหมือนว่าวันนี้เรื่องของงานเนี่ยหลายราศีนะคะวันนี้อาจจะมีความตึงเครียดมากจนเกินไปหรือว่าอะไรที่มันไม่ใช่สาระนะก็ปล่อยบ้างก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของหัวใจคนที่มีคู่ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะคำพูดเป็นสิ่งสำคัญมากอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ฉะนั้นนะคะใจเย็นๆนะเน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้ในเรื่องของการงาน อีกหนึ่งราศีค่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะมีโอกาสเจอกับปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมทั้งเตรียมตัวทั้งเตรียมใจทั้งเตรียมข้อมูลรวมไปถึงการวางแผนสำรองวันนี้สำคัญจริงๆนะคะเน้นโทนสีขาวหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้ในเรื่องของหัวใจคนที่มีคู่อาจจะต้องห่างไกลจากคนรักจะด้วยเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของเวลาก็ตามนะคะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องหาเวลาในการพูดคุยอาจจะโทรหากันบ้างนะหรือว่าส่งข้อความหากันบ้างจะได้ไม่ห่างเหินจนเกินไป เน้นโทนสีน้ำเงินหลีกเลี่ยงสีเลือดหมูค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองรวมไปถึงเรื่องของการงานให้ออกแรงให้มากหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสวงหาโอกาสนะหรือว่าในเรื่องของการทำงานเองก็ตามนะคะเน้นโทนสีเทาหลีกเลี่ยงสีน้ำเงินค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะวันนี้ในเรื่องของหัวใจนะคะสิ่งเดียวที่ต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของเวลาไม่ว่าจะห่างแค่ไหนหรือจะใกล้แค่ไหนก็ตามเนี่ยเรื่องของเวลาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะส่วนในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะสำหรับทำอะไรแบบลับๆวันนี้เปิดเผยมากไม่ได้เน้นโทนสีม่วงหลีกเลี่ยงสีแดงค่ะ ชาวราศีกันนะคะวันนี้ดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองเอาไว้บ้างนะคะวันนี้อาจจะต้องมีเวลาไปตรวจเช็คในเรื่องของร่างกายหรือว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มเจ็บป่วยแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการไปพบแพทย์หรือว่าไปหาคุณหมอบ้างอย่าปล่อยเอาไว้มันจะเรื้อรังได้เน้นโทนสีม่วงหลีกเลี่ยงสีกรมท่าค่ะ ชาวราศีตุลนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้อย่าพยายามเข้าไปวุ่นวายหรือว่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับบุคคลอื่นหรือว่างานของคนอื่นดูแลในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะคะเน้นโทนสีบรอนซ์เงินหลีกเลี่ยงสีควันบุหรี่ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะวันนี้เรื่องหลักทรัพย์เงินทองวันนี้อาจจะต้องรู้จักปฏิเสธซะบ้างนะถ้าเกิดมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือและถ้าเกิดว่าตัวเองรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆนะคะส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้ก็ไม่เด่นคนที่โสดอยู่ก็พักหัวใจเอาไว้ก่อนจะดีกว่าเน้นโทนสีเหลืองเข้มหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ สุดท้ายชาวราศีธนูนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้สภาพไม่ค่อยคล่องในการที่จะคิดการใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการซื้อหาข้าวของเครื่องใช้เองก็ตามนะคะเน้นโทนสีเลือดหมูหลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ นี่คือภาพรวมของ 12 ราศีกับกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะวันนี้หลายราศีเลยนะเรื่องของการงานสำคัญมากในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมการวางแผนสำรองอันนี้จำเป็นจริงๆนะคะ
ครับ
วันนี้ใครที่อาจจะฟังไม่ทันอยากจะทวนซ้ำเพิ่มเติมเข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันได้ที่ Facebook Fanpage Miracle Channel TV นะคะก็จะมีในส่วนของภาพรวมคำพยากรณ์ดวงชะตาคุณผู้ชมได้ตรวจสอบกันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง
จ้ะ
SMS อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ส่งมาที่ 4221606 มากันที่ SMS กันต่อเลยค่ะ คุณประภัยทะเบียนรถนะคะ 6339
สุกปากหวานอังคารรับเอาเป็นคู่มิตรคู่หลังขยันและสำเร็จดีครับ
ส่วนเลขบ้านทับ87ค่ะ
ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็ต้องบอกว่าโทษทุกเสาโมเมาราหูอันนี้ใช้ ทองคำเปลวแท้นะครับบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีปิดไปที่เลข8และก็เลข7
SMS ต่อมาค่ะ คุณวัชระพงศ์นะคะ เกิดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2540 เวลาเกิดตี 3:13 นาที บอกว่าเป็นวันพุธ
จ้ะ
ถามเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องของงานค่ะ
ในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าเป็นคนวันอังคารอยู่นะครับ ปีจรตอนนี้อยู่ในช่วงย่าง 18นะทำงานเร็วนะครับ ปีนี้ในแง่ของการเงิน นะในแง่ของการเงินสภาพคล่องก็ต้องถือว่ากลางๆนะกลางๆไม่หวือหวา นะครับไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดจะติดขัดจนเอาตัวไม่รอดนะครับส่วนในเรื่องของงานมีโอกาสขยับขยายในทางที่ดีขึ้นนะอาจจะ ปรับเปลี่ยนสถานะสมมติถ้ายังไม่ได้บรรจุก็มีลุ้นนะหรือแม้กระทั่งการได้รับผิดชอบงานในระดับที่สูงขึ้น
เลขบ้านนะ/3ค่ะ
อันนี้คือความเชื่อมั่นความขยันแต่บางครั้งอย่าดื้อจนเกินไปนะก็ใช้ได้เตือนให้ระวังนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาเจ้าของ SMS เกิดวันที่ 2 พฤษภาคม 2515 นะคะ เวลาเกิดเที่ยงคืนครึ่ง ฟ้าสว่างเป็นวันอังคาร ถามลักษณะเนื้อคู่การเงินและสุขภาพ
ยังเป็นคนวันจันทร์อยู่นะครับ คู่เนี่ยผมฝากระวังนิดนึงคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย นะฮะระวังว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของไหม นะครับหรือแม้กระทั่งเวลาคบหาใครก็ให้ระวังในเรื่องของการถูกแย่งรักเอาไว้บ้าง แต่ถ้าถามว่าประกอบกับช่วงวัยขณะนี้นะครับถ้าอยู่คนเดียวได้ก็ไม่เดือดร้อนนะ ลักษณะคู่ที่จะอยู่กันเนี่ยอย่างสมรูปจริงๆก็คืออยู่กันอย่างมีระยะห่าง นะครับทำงานคนละที่หรืออยู่คนละถิ่นฐานพวกนี้ มีโอกาสที่จะคบหากันได้อย่างยืดยาว นะครับและลักษณะคู่จริงๆของคุณเนี่ยด้วยถามว่าบุคลิกภาพภายนอกเป็นอย่างไรอาจจะไม่ได้สวยหล่อนะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ นะแต่ผมเน้นในเรื่องของสถานะมากกว่า ให้ระวังดูให้ดีครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณต่ายนะคะ 14 พฤศจิกายน 2529 เวลาเกิดเที่ยง 35 นาทีถือว่าคบกับแฟนมา 11 ปี เลิกกันนะลักษณะคู่ถามว่าจะมีคู่หรือเปล่า
ผมตอบแล้วอันนี้ผมเข้าใจว่าคุณต่ายส่งมาอาจจะไม่ได้ดูผมตอบใหม่ผมตอบเหมือนเดิมเลย1เสียใจด้วยกับในแง่ของความรักที่มีปัญหาแต่ปีจรนี้แหละจากนี้ไปจนถึงพฤศจิกาคุณจะได้เจอ และอาจจะเป็นอะไรที่เจอแล้วปุ๊บปั๊บ อาจจะถึงขั้นแต่ง ถึงไม่ได้แต่งความสัมพันธ์ก็จะใกล้ชิดผูกพันเป็นเรื่องเป็นราวนะก็ไม่เป็นไรฮะอะไรที่ผ่านแล้วให้ผ่านเลยมีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่เพราะเกณฑ์รักใหม่ก็ขึ้นเช่นเดียวกัน
SMS ต่อมาค่ะ คุณสุนทรนะคะเกิดวันที่ 30 พฤษภาคม 2508 เวลาเกิด 7 โมงวันอาทิตย์ ถามชื่อก่อนเลยค่ะสุนทร
จะบอกอะไร
เกิดวันอาทิตย์
แหมมวยเขาบอกใบ้มาก็ติดกาลีอยู่แล้วนะครับตัวสอเสือนะวันอาทิตย์ฉะนั้นเป็นสุภาพบุรุษให้เริ่มต้นด้วยตัวจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอหญิงหลีกเลี่ยงสามสอนะฮะสอเสือสอสาลาสอบรสีหอหีบลอจุลาหอนกฮูกไปหา
นะ
หนังสือตั้งชื่อมา
แล้วก็สีที่เป็นมงคลตลอดชีวิตรวมไปถึงโชคลาภด้วย
ถึงคุณสุนทรจะเป็นผู้ชายแต่ก็จะมีกลุ่มสีหวานๆให้เลือกนะครับอาจจะใช้กับสีทาบ้านก็ได้นะ สีกระเป๋าสตางค์หรือแม้กระทั่งพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่สีชมพูนะเนคไทหวานๆนะสีเขียว แต่ถ้าเป็นโทนผู้ชายก็เทาน้ำตาลควันบุหรี่พวกนี้คือสีที่เด่นในพื้นชะตาครับ
SMS ต่อมาค่ะ
คุณสุนทรปีนี้ฝากระวังอุบัติเหตุหน่อยนะหาโอกาสไปให้ชีวิตสัตว์8ตัว
คุณปริยาพันธ์25 สิงหาคม 2535 นะคะเวลาเกิดตี 3:22 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันอังคารนะถามเรื่องของการเรียนการงานแล้วก็โชคลาภ
ก็ยังเป็นคนวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์อยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 23 การเรียนอุตสาหะเนี่ยในความหมายก็คือก็ไม่ค่อยดีแหละ ก็อุตสาหะแปลว่าจะต้องภาคเพียรจะต้องขยันจะต้องออกแรงจึงจะได้มาในสิ่งที่พึงปรารถนา ฉะนั้นปีนี้นะออกแรงเยอะๆแต่ดูจากช่วงวัยมันก็อาจจะเป็นปีการศึกษาไปปลายซึ่งแน่นอนอาจจะมีงาน หรืออาจจะต้องทำวิจัยทีสิสอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนในแง่ของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นเลยจ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณภาพิชชา เกิดวันที่ 5 พฤษภาคม 2515 ค่ะเวลาเกิด 4 ทุ่มตรงถามว่าทำอาชีพอะไรดีแล้วก็ถามโชคลาภด้วย
5 พฤษภา 15 4 ทุ่ม เป็นคนวันศุกร์นะคะ ไม่ได้บอกนะครับถ้าไม่ใช่วันศุกร์คำพยากรณ์เป็นโมฆะ อาชีพที่เด่นในพื้นชะตามี2กลุ่มกลุ่มแรกเกี่ยวข้องกับสุขภาพฮะนวดแผนไทยขายยาวิตามินอาหารเสริมทำเครื่องสังฆภัณฑ์ fitness center ศึกษาโหราศาสตร์การทำงานในแวดวงสถาบันการเงินการเป็นที่ปรึกษา อีกกลุ่มหนึ่งฮะ ถ้าในแง่ของการลงทุนก็คือพวกของกินสิ่งสวยงามหนังเกมถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยก็อพาร์ตเมนต์บ้านเช่า ที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครันให้กับผู้เช่าใช้บริการครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณอมฤตเกิดวันที่ 20 กันยายน 2526 เวลาเกิด 10 โมงนะคะวันอังคารงานกับเงิน
ทานังเสียนะระวังมีปัญหาเรื่องเงินกับคนใกล้ตัวนะพี่น้องเพื่อนฝูงนะ เบื้องต้นเนี่ยให้คุณปีนี้พยายามบริจาคเงินซื้อพวกอุปกรณ์การแพทย์ นะหรือว่าถ้าโรงพยาบาลสถานพยาบาลมีสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ให้ไปบริจาคทรัพย์เพื่อสิ่งนั้นนะส่วนในเรื่องของงานปีจรเป็นยังไงแต่งานทายดีนะครับจะได้รับความช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้ามีนายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงแม้กระทั่งบริวารก็ support ดีขึ้นครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณสุนะคะ 4 มิถุนายน 2514 เวลาเกิดทุ่มตรงนะคะ วันศุกร์ถามลัคนาราศี จังหวัดอยุธยาค่ะ
4 มิถุนา 14 ปฏิทินตรงกับวันศุกร์ 1 ทุ่ม
อยุธยา
พระนครศรีอยุธยา ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกพิจิกปีนี้เป็นราศีที่หลายคนคงพูดถึงกันเยอะนะฮะเพราะว่าบาปประเคราะห์ใหญ่คือพระเสาร์เนี่ยโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเกิดให้มองด้านดีก็คืออาจจะมีภาระหน้าที่มากขึ้นคนเราถ้ามีภาระเพิ่มมากขึ้นถ้าเราสอบผ่าน มีความพยายามเราก็มีโอกาสที่จะได้ เจริญเติบโตหรือก้าวหน้าแต่แน่นอนฮะถ้าเสาร์เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือมาค้าขายไม่ค่อยขึ้นละบางคนตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานและถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรช่วงนี้ก็จะมีปัญหา เขาเรียกว่าต่อเนื่องยืดเยื้อและฝากระวังปัญหาพวกกล้ามเนื้ออุบัติเหตุด้วยนะฮะ ก็ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ
เอาละมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์กับคุณมวยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้าชื่ออะไรคะ
จ้าจ้า
เกศรินทองผู้ค่ะ
คุณเกษรินนะ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
2498
วันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันที่9มีนาค่ะ เกิดวันพุธอะค่ะ
9 มีนาคมจาก 9 มีนาคม 2498
วันพุธ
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 4 โมงเย็นค่ะ
เป็นพุธกลางวันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันพุธกลางวันถูกต้องตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง ใกล้จะครบ60แล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับใกล้จะครบ
อาจารย์คะแล้วไม่ทราบว่ามันปีมะเมียหรือปีมะแม่กันแน่คะดิฉันน่ะ
ยังไม่ถึงขึ้น1ค่ำเดือน5ฉะนั้นนักกษัตริย์ยังเป็นมะเมียอยู่
อ๋อมะเมียเหรอคะแล้วราศีอะคะอาจารย์คะราศีอะไรคะดิฉัน
ใช่คือ จะ เกิด4 โมงตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่อะค่ะ
จังหวัดอะไรครับ
เกิดกรุงเทพอะค่ะ
ลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์
สิงห์เหรอคะ
ใช่ลัคนาอยู่สิงห์คนเราไม่ว่าจะเกิดเดือนไหน ลัคนามีโอกาสสถิตอยู่ได้ทั้ง12ราศีขึ้นอยู่กับเวลาที่เกิด นะ
ค่ะ
ฉะนั้นลัคนาของคุณเนี่ยเป็นสิงห์ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะโดยเฉพาะปัญหาพวก กล้ามเนื้อกระดูกทางเดินหายใจ นะครับ
ค่ะอาจารย์พูดแม่นเลย
อ้าว
เป็นอยู่เป็นอยู่ค่ะค่ะ
นะ จ้ะของคุณเนี่ยให้ ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้ให้ทานด้วยการให้ความช่วยเหลือสัตว์พอดีเมื่อไม่กี่วันนี้เพิ่งเห็นมวย
จ้ะ
มีมูลนิธิอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแหละที่ช่วยเหลือสัตว์อะไรอย่างนั้นก็ทำได้นะ
อืม
หรือว่าถ้า
อ๋ออาจารย์คะ
จะ
เลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์อยู่ประจำอะค่ะเลี้ยงอยู่ทุกวันเลี้ยงประจำอะค่ะ
ก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็โอเค
ได้ใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ
อ๋อแล้วก็ให้ทานแล้วก็ช่วยเหลือคนค่ะ
ถ้างั้นผมอยากให้ไปปล่อยปลาสัก10 ตัวแล้วกันนะไปปล่อยปลา
อ๋อปล่อยปลาเหรอคะปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ให้เลือกแหล่งปลาที่คนจะซื้อไปทำอาหารนะแล้วก็ แหล่งที่ปล่อยให้ปล่อยแบบ เป็นเขตอภัยทานได้ยิ่งดี นะครับแล้วก็ประเภทของปลาเนี่ยผมก็อยากให้ดูแข็งแรงหน่อยเพราะบางครั้งถ้าแม่น้ำใหญ่เขาว่ายไม่ไหว
อ๋อ
นะอย่างปลาดุกเนี่ยแข็งแรงแน่ๆแข็งแรงมาก
ปลาอะไรดีคะอาจารย์ อ๋อปลาดุก
จ้ะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
ปล่อยแม่น้ำใหญ่เหรอคะอาจารย์
ก็ ปลาดุกแม่น้ำใหญ่ก็พอไหวแต่ลองดูแล้วกันถ้าเป็นเขตที่แบบ ในวัดนะเป็นเขตอภัยทานได้ยิ่งดี
อ๋อค่ะค่ะ10 ตัวใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ใช่ให้ไปทำเลยแล้วก็ปีนี้ในแง่ของที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็มีโอกาสจะต้องเสียเงินซ่อมแซมเหมือนกันนะ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ลองสำรวจดูนะฮะถ้าเป็นบริเวณอันนี้ผมพูดถึงหลังวันเกิดนะ หลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยบริเวณฝ้าเพดานหลังคา
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้ามีอาการหรือยังล่ะ
มันป้ารั่วค่ะอาจารย์
นั่นแหละนะ
ค่ะค่ะค่ะ
พู ดเหมือนเห็นนะแล้วก็
ใช่ใช่พูดเหมือนเห็นเลยอาจารย์
ที่บ้
ก็หัวเราะอยู่เนี่ยขำ
านมีห้องพระหรือหิ้งพระไหม
มีค่ะ
ได้ทำความสะอาดบ้างไหม
ก็อ๋อทำค่ะ
นะทำให้ต่อเนื่องนะ
จ้าจ้า
ทำให้ต่อเนื่องโดยเฉพาะวันพระเปลี่ยนน้ำ
ค่ะค่ะค่ะทุกพระ
เปลี่ยนผลไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้จ้ะ
ไหว้ทุกพระค่ะ ค่ะ
อ่ะจะทำ
อาจารย์คะแล้วคือจะถามดวงอ่ะโดนป้าเขาโกงอ่ะ แล้วเราจะได้คืนมั่งไหมคะอาจารย์ โดนเขาโกงจนบ้านช่องก็โดนยึดไปอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้คืนมั่งไหมคะ
ถ้าตอบว่ายังก็อย่าเสียใจนะ
อ๋อยัง
ก็ใช่ ก็ยังฮะยัง อาจจะต้องรอถ้าในแง่ของคนที่เป็นหนี้เรา
อ๋อก็
นะ
ค่ะ
ย่าง62เนี่ยยังพอมีโอกาส จะคุยจะเจรจา นะแต่ว่าถ้าถามว่าในแง่ย่าง61ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยหนึ่งเลยเกณฑ์ในเรื่องของการไถ่ถามหนี้ไม่ดี2มีปัญหาเดือดร้อนเพราะญาติพี่น้องมันก็ขึ้นชัดอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าย่าง62
อ๋อแล้วอาจารย์คะแล้วจะมีปัญญาซื้อบ้านอีกไหมคะเพราะว่าบ้านเราก็โดนเขาทำโดนเขาโกงไปจนโดนยึดไปเนี่ย จะมีโอกาสแบบมี ค่ะ
64
64เหรอคะ
ใช่64ย่าง64ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ๋อยังมีโอกาสใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับย่าง64ฮะใช่ตอนนี้
ตอนนี้ก็อาศัยอยู่กับพี่น้องไปอะค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตามนั้นไปก่อน
แต่คู่
แต่ในทางกลับกัน
ไม่ดีใช่ไหมคะคู่ไม่ดีใช่ไหมคะ
ในทางกลับกันเมื่อกี้ที่บอกว่าจะเดือดร้อนเพราะญาติแต่บรรดาพี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนเนี่ยจะอุปถัมภ์นะ ก็อาจจะพึ่งพาอาศัยได้ในแง่ของคู่ปัตตนิเป็นกาลี
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มันอาจจะไม่ได้ดังใจมีปัญหาขัดแย้งกันหรืออาจจะต้องอยู่ห่างกันหรือคบหากับใครสักระยะก็มักจะมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลง ก็ตอนนี้คู่ยังคบหากันอยู่หรือเปล่าขอโทษ
อ๋อ อ๋อคือเลิกกันไปนานแล้วค่ะตั้งแต่พี่สาวเขาโกงเราก็เลยเลิกกับน้องเขาไปเลยค่ะ
จ้ะ
เป็น10 ปีแล้วค่ะอาจารย์
ก็อยู่คนเดียวดีกว่าอันนี้พูดจริงๆ
แต่ก็มีคนเข้ามาชอบนะคะแต่ก็ยังแบบไม่อยากจะไปยุ่งอะค่ะ
นี่ไม่อยากจะคุยหน้าตาดีซะด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่แต่ว่ายาก61เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าอยู่คนเดียวได้ไม่เดือดร้อนก็ดีกว่านะแต่ว่าผมกลัวว่ายาก61เนี่ยเราเองก็จะชอบด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ยาก61เนี่ยเกณฑ์รักใหม่ขึ้นเด่นมากเลยฮะ
เหรอคะ
ใช่แต่อยู่ที่เรานะอยู่ที่เราไม่เอาก็ได้
แล้ว แล้วมันดีไหมคะอาจารย์
ก็พื้นดวงไม่ดีก็บอกอยู่แล้วอยู่คนเดียวดีกว่า
อ๋อคืออ๋อค่ะค่ะตอนนี้ก็พยายามบอกกับตัวเองให้สร้างความดีทำเยอะๆอะค่ะ
นั่นแหละ
บอกกับตัวเองเสมอ
อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะอย่าลืมนะหลังวันไอ้ที่บอกให้ปล่อยปลา10ตัวไปทำหลังวันเกิดนะครับ
อาจารย์และโชคลาภมีไหมคะเนี่ย
ไม่มี ชัด
ไม่มีเลยเหรอคะ
ชัดไหมไม่มีฟังดี
อ๋อค่ะค่ะ
นะ
ชัดค่ะ
ทำหลังวันเกิดนะปล่อยปลา10ตัวโชคดีเป็นกำลังใจให้นะฮะจ้ะ
ค่ะอาจารย์คะขออีกนิดนึงลูกชายอ่ะดีไหม
ด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพผมจะไม่ทาอะไรนะ จะไม่ทายทารกชั่วดีทาริกาคือจะไม่ทายหรอกว่าลูกไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้า ดูในดวงของคุณแม่นะฮะหมายถึงตัวพี่เองเนี่ยก็บุตรหลานก็พอพึ่งพาได้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะบุตรหลานพึ่งพาได้ไม่มีอะไรไม่ต้องกังวลนะจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าขอบคุณนะ
โอเคครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
คะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณม้วยทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
ขออยู่ไปนานๆนะคะรายการเนี้ยค่ะ
ครับ จ้าขอบคุณ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มากันที่ SMS กันต่อเลยนะคุณสุภาพรนะคะ17มิถุนายน 2535 เวลาเกิดทุ่ม 37 นาทีพุธกลางคืน โชคลาภและความรัก
เป็นพุธกลางคืนถูกต้องนะครับ ในแง่ของการเสี่ยงโชคก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ผมจะพูดดังๆช้าๆชัดๆว่าไม่เด่น นะส่วนในเรื่องของความรักปีจอนี้อยู่ในช่วงย่าง 23ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็จะบอกว่าถึงจะมีปัญหาอะไรก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้แต่ด้วยพื้นดวงนั้น ให้ระวังคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตเป็นระยะเป็นระยะหรือแม้กระทั่งการแย่งรัก นะ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณอินทิลา เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม 2523 ไม่ได้บอกเวลาเกิดเนาะบอกว่าเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ถามเรื่องเงินกับงานคู่ครองเดี๋ยวรบกวนส่งเวลาเกิดเพิ่มเติมด้วยเนาะเช้าสายกลางวันเย็นก็ยังดีนะคะ
ขออนุญาต
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 23 ธันวาคม 2523 บ่ายโมงครึ่งวันอังคารนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ถามว่าจะเจอเมื่อไหร่
เมื่อกี้ตอบไปแล้ว นะครับก็ เนื้อคู่เป็นดาวเสาร์ นะแล้วก็ปีนี้ปัตตนิกาลีฉะนั้นถึงมีเข้ามาก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับก็ตอบเหมือนเดิมนะ สี่ข้อโยงมรณะเนี่ยก็สูงวัยกว่า6 ถึง 7 ปีมีตำหนิอยู่กันยังมีระยะห่างหรือมีเชื้อสายต่างประเทศครับ
SMS ต่อมาค่ะ
คือบางท่านอาจจะส่งมาซ้ำเข้าใจฮะก็ตอบซ้ำจ้ะ
เกิดวันที่ 17 มีนาคม 2526 นะคะ 9:20 น.วันพฤหัสบดี ถามโชคลาภค่ะ
โชคลาภถ้าหมายถึงการเสี่ยงโชค ดาวการเงินก็เสียด้วยนะฮะปีนี้กาลีสัมพันธ์ถึงทั้งคู่เลยก็ หนึ่งการเสี่ยงโชคไม่เอานะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรแล้วก็ช่วงอายุย่าง32เนี้ยไป ทำบุญด้วยการซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ นะฮะหลายวัดที่มีการปลูกสร้างก็จะมีการเปิดโอกาสให้ ถวายปัจจัยในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เป็นลักษณะสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะพวกวัสดุก่อสร้างอิฐหินดินทรายใช้ได้ทั้งหมดนะครับ
จ้ะทะเบียนรถ 4511
เขาบอกว่าเก่งทั้งทางโลกทางธรรมนะฮะเลข4กับเลข5เนี่ยพุธพฤหัสนะเชิงพนิชยกรรมหรือในแง่ของศีลธรรมอันดีหนึ่งคือราชาโชคครับมีโชคแบบยัดเยียดความสะดวกสบายความมีเสน่ห์คนเมตตาคน support
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณปอนนะคะ 18 พฤษภาคม 2523 เวลาเกิด 18:18 น.วันอาทิตย์ถามว่าดวงปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ปฏิทินตรงกับวัน อาทิตย์ถูกต้องนะครับ ผมดูหลังวันเกิดดีกว่า แต่ว่าช่วงนี้มันก็มีโอกาสนะที่จะ1ชีพจรลงเท้านะครับ2อาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยนถ้าไม่ได้เป็นเรื่องงานเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย นะหรือแม้กระทั่งการย้ายทางกายภาพย้ายโต๊ะย้ายออฟฟิศนะหรือว่าในแง่ของตำแหน่งหน้าที่ก็ได้แต่หลังวันเกิดนะหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยงานเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น เป็นลูกจ้างมีลุ้นเรื่องของตำแหน่งแห่งหน career path การโปรโมท คนทำธุรกิจเองก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นจังหวะเรื่องงานดี2ปีนะ36และ37ออกแรงเยอะๆคุณปอ
เอาล่ะในช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะรวมไปถึงเราจะมาฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีวันมงคลของเดือนกุมภาพันธ์กันด้วยพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ